แต่งหน้าศพออก
พี่คุณ
เดี๋ยวชั่ว
พี่คุณออกมา
ไอ้ขุนไว้ลงไง
และได้ฟังคำที่ครามเหมือนลากน้ำเข้าหู น้ำค้างมันอักกระตันอยู่ สมควรพวกงูจะไล่
ใจเย็นก่อน
ไอ้ขุนลง
มันคงเป็นบาป
คุยกัน ไอ้ขุน
เป็น
ไป
กรรม น้ำค้างเคยทำกับแม
ไม่รู้ตัวนะ
่ ไอ้ค้างมันแย่
บอกอย่ายุ่งไง
แย่แย่
ขุนเพื่อนกูอะ
มันทำกับแม่ ไว้ มันมีสวรรค์ อยู่ในอก มันมีนรกในใจ
ค้าง มึงนี่มันลูกใจหมา
ใจเย็นๆก่อนนะ
ไอ้ขุน มึงไม่เกี่ยวหรอกไปสมควร
สี่เท้ายังพลาดน้ำตายังพลังคนเรา ไม่ห่างปัญหา เราคนเดินดิน กินธรรมดา ย่อมมีเวลาพลาดได้
มึงไม่เกี่ยวนะไอ้ขุน
หากใครเขาชังมีอุ้มชู กลับมาเป็นคู่ ไอ้คุณ จะคอยล้างเท้าแม่เจ้าพระคุณ อยู่ร่วมสกุล กอดกาย ให้คนอื่นเขาอายก็เชิญเขาสิเอาแต่ไอ้คุณมันเอา ไม่อาย
ไอ้ขุน ลงไป
อะไรเล่า
ลงไปไหนฮะ มานี่
เลือกสมควรเป็นคู่ งั้นเอาลูกหมู คืนมา
โอ้ยขวัญ จะฆ่าก็ตายหาแล้วมาห่วงหมู
เอาหมูคืนมาเลยนะ
มาทวงอะไรเล่า
เอาหมูคืนมาเลย
ไม่มี
ไม่รักข้า สงสารข้า
ลงมึงลงไป
มาให้ ไม่เลือกสมควรเป็นคู่ หลอกให้ข้าขายหมูทำไม
ห่วงหมูห่วงหมู
ไม่ได้หลอก
ใจหมาใจหมา อย่ายุ่งอย่ายุ่งไปอย่ายุ่งสิวะ ผมบอกอย่ายุ่งไง
พี่ช่วยด้วย ช่วยด้วยพี่
อย่าเข้ามา เฮ้ย
ช้าง แค่นี้กูยังเลวไม่พออีกเหรอ
วันนี้ลงวันนี้
แก้
แก้ผ้าไหมฮะ
มันแก้กลัวยังไง ไม่เชื่อถามป้าเนี่ยถามป้าคอย
ฉันกลัวแล้ว
ถามไงตายแล้ว
ค้าง ดังลง
อะไรเนี่ย
เรื่องพี่น้องไง
จะไปช่วยน้ำค้าง
คนอื่นอย่าเข้ามายุ่ง เป็นไงล่ะคุณนายน้ำค้าง แต่งตัวซะโอเวอร์ เป็นคุณนายอยู่กรุงเทพ แล้วกลับมาบ้านนอกทำไมวะ เคยมีสร้อยใส่ เลนเพชรแหวนเพชร แล้วไหนอ่ะ
โอเวอร์
อยู่ที่ไหนหมด รถเบนซ์มึงอะจอดที่ไหน ไปจอดแดกหญ้าอยู่ที่ไหน
อยู่ใกล้ทำไม
มึงสำนึกผิดแล้วเหรอ มึงรู้ไหม แม่เป็นห่วงมึง เป็นห่วงจนต้องเอาใจตายอ่ะเพราะมึงทิ้งแม่เลย
ลูก
มึงนี่มันลูกใจหมา มึงลืมค่าน้ำนมแม่
น้ำค้าง
มึงไม่มีแม่เหรอ
น้ำค้าง
มึงออกจากรูกระบอกไม้ไผ่เหรอฮะมึงพูดได้ไงไอ้พัง ไปนะไอ้คนไปนู่นเลยโถ ไปไป
น้ำค้าง
ยายอะ
ทำไมไม่หลบเล่า
กูหาที่หลบไม่เจอ
ไอ้ขุนไว้ลงไปเลย
มึงเราเต็มแล้วก็รู้เรื่องแล้ว แต่ค้าง
ลงไป
ตอนนี้น้ำค้างจะ
สมควร
แล้วจะขอร้องว่าอย่าทำอะไรน้ำค้างเลย
พี่จะขอโทษนะพี่
นาง
ผิดไปแล้ว
มึงกราบคนผิดนะ คนที่มึงสมควรกราบนี่คือแม่ มานี่ขึ้นมา ขึ้นมา เดี๋ยวแป๊บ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  ไปฟังทางกันเลย ไป
กูเฝ้าศพนะ
นั่งลง
เฝ้าศพ
ไหนนั่งขวางตีน นี่ไง
กลับมาแล้วแม่
เออ มึงร้องให้จนน้ำตาไหลไปสายเลือดเขาก็ไม่ตื่นมาหามึงหรอก แม่เขาตายไปแล้ว
น้ำค้าง
นี่คือร่างที่ไร้วิญญาณ นี่ไง คนที่รักมึงเป็นห่วงมึง เทิดทูนมึงไม่เหนือหัว
น้ำค้าง
แม่เนี่ยเขาเหนื่อยกับมึงมามากแล้ว แต่มึงลืมบุญคุณที่แม่เคยเลี้ยงมึงมา
ขอโท
อีกครั้ง
ษ
มึงเนี่ยมัน ลูกชั่ว อีชาติหมา มึงสำนึกผิดแล้วใช่ไหม
ไม่รู้จะด่าอะไร
พี่
มึงอยากกราบแม่เป็นครั้งสุดท้ายไหม
อยากจะ
ได้ กูจะให้มึงกราบแม่ แต่กูขอ หัวมึงแลกกับวิญญาณแม่กู ชาติชั่ว อย่าเข้าไปยุ่งนะมึงด้วย
อะไรคุณ
ไม่ต้องไหว้กู คนอย่างมึงอ่ะ มึงเสียชาติเกิดมึงทำให้แม่ต้องตายกูขอหัวมึงทำไมอีกครั้ง ไอ้คุณไอ้คุณ
โอ้ย น้ำค้าง
ไอ้เลย